ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง เศรษฐีตัวปลอม ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอนั้นเป็นแม่ค้าหาบเร่ ขายผัดหมี่ ระหว่างที่เธอหาบเร่ไปเรื่อย ก็ได้ไปหยุดอยู่ที่ตลาด ใกล้ๆกับร้านโชห่วย ที่ขายของจิปาถะของชายผู้หนึ่ง บังเอิญว่า ระหว่างที่เธอนั้นนั่งขายของอยู่ที่หน้าร้านโชห่วยแห่งนี้ ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่ง ทำตัวอวดร่ำอวดรวย เดินมาซื้อหาของที่ร้านโชห่วยแห่งนี้ เมื่อเห็นร้านผัดหมี่ของเธอ ก็พูดจาถากถาง ดูหมิ่น และดูถูกว่า ผัดหมี่ของหญิงผู้นี้นั้น สกปรก ไม่สะอาดเอาเสียเลย มานั่งเกะกะขวางทาง ขวางหน้าร้านทำไม ผัดหมี่ของเธอดูสิ เป็นเพียงแม่ค้าหาบเร่อย่างนี้ ไม่รู้จะสะอาดหรือเปล่า มือไม้ไปจับอะไรมาต่อมีอะไรมาก็ไม่รู้ จะมีใครกล้าซื้อกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่ามาซื้อหาผัดหมี่ร้านของหญิงผู้นี้นะ ดูท่าน่าจะสกปรกน่าดู คุณคะ ทำไมจึงว่าผัดหมี่ของฉันอย่างนี้ล่ะ ถ้าฉันจะขายไม่ได้ก็เป็นเพราะปากคุณนั่นแหละ ที่พูดจาเที่ยวไปบอกชาวบ้านว่าอย่ามาซื้อหาที่ร้านฉัน ถึงตอนนี้แล้วยังไม่รู้จักเจียมตัวอีกเหรอ เจ้าของร้านโชห่วย ก็เดินมาห้ามปรามหญิงคนดังกล่าวไว้ ในเวลาต่อมาก็ได้มีชายคนหนึ่ง เดินหอบหิ้วของพลุงพลัง แล้วบังเอิญทำกระเป๋าเงินตกไว้ที่หน้าร้านของหญิงหาบเร่ผู้นี้ เธอจึงรีบเก็บแล้วเดินตามชายคนดังกล่าวไป คุณคะ นี่กระเป๋าเงินของคุณหรือเปล่าคะ เมื่อกี้ตกอยู่ที่หน้าร้านของฉัน อ๋อ จริงด้วย ขอบคุณนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร ฉันชื่อมะลิค่ะ ขอบคุณนะมะลิ เธอเป็นคนมีน้ำใจจริงๆ นี่ผมให้เงินเป็นการตอบแทน มะลิ เมื่อเห็นชายคนดังกล่าวที่อยู่ตรงหน้า ยื่นเงินให้เป็นการตอบแทน เธอรู้สึกเหมือนว่าเขาดูหมิ่นน้ำใจเธอยิ่งนัก จึงเดินหันหลังจากไป โดยบอกเพียงแค่ว่า เธอต้องรีบไปขายของแล้ว ทิ้งร้านมานานแล้ว หลังจากนั้นมะลิก็เดินไปนั่งอยู่ที่หน้าร้านที่เดิมที่ร้านโชห่วย ทันทีที่หญิงคนดังกล่าวที่ดูแสนจะร่ำรวย พูดจาไม่ให้เกียรติเธอตั้งแต่แรก ก่อนที่จะเข้าร้านโชห่วยไปซื้อของ เธอนั้นออกมาจากร้านพอดี จึงแกล้งเดินชนกระจาดที่เธอหาบเร่ใส่ของขาย จนข้าวของนั้นกระจุยกระจาย กลายเป็นว่าของที่เธอนั้นทำมาขายกลับไม่เหลือและก็ขายอะไรไม่ได้เลย นี่คุณเดินชนของร้านฉันพังเสียหายหมดแล้ว แล้วไง จะเรียกเงินเหรอ ต้องการเท่าไหร่ พวกคุณจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ จำเป็นด้วยเหรอ ที่การมาขายของเป็นเพียงแม่ค้าหาบเร่แต่งตัวมอซอ จะต้องจนถึงขนาดนั้น <laughs> จนไม่มีจะกินแล้วยังจะมาอวดรวยอีกเหรอ น่าสมเพชเวทนาจริงๆ เมื่อมะลิได้เห็นหญิงสาวคนดังกล่าวพูดเช่นนั้น เธอถึงกับส่ายหน้า คิดอยู่ในใจว่าหญิงผู้นี้รวยจริงหรือไม่ เพราะหากรวยจริง คนส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่โอ้อวด และไม่ดูหมิ่นในศักดิ์ศรีของความจน และไม่เหยียดหยามผู้อื่นเช่นนี้ เธอจึงไม่สนใจ แล้วรีบเก็บของใส่กระจาด เดินกลับบ้านทันที คุณพ่อคะ คุณแม่คะ มะลิกลับมาแล้วค่ะ ทำไมกลับมาสภาพนี้ล่ะลูก ใครทำอะไรลูกแม่มาบอกสิ จริงด้วย ทำไมลูกพ่อ ถึงมีสภาพกลับมาเช่นนี้ล่ะ ใครมันกล้ากลั่นแกล้งลูกพญานาเมืองอย่างข้า ถือว่าดูหมิ่นข้าไปแล้วนะ คุณพ่อคะ อย่าถือโทษโกรธคนพวกนั้นเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปมีอารมณ์ให้เหนื่อยเปล่าๆกับคนพวกนั้นหรอก ทำให้เราเสียสุขภาพเปล่าๆนะคะ เห็นไหมคะ ลูกของคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เจ็บตรงไหนเลย แม่เคยเตือนลูกแล้วใช่ไหม ว่าเงินทองบ้านเราก็มีกองท่วมหัวอยู่แล้ว ลูกยังจะอยากไปขายของหาบเร่อีก ทำไมลูกจึงไม่ฟังแม่เลย แม่ไม่เข้าใจลูกจริงๆ แม่ละเหนื่อยใจเหนื่อยใจเหลือเกิน คุณแม่คะ ก็มะลิมีความสุขนี่คะ มะลิอยากเห็นชาวบ้าน มะลิอยากรู้ว่าเขาขายของกันเป็นยังไง เวลามะลิออกไปนะคะ ขายได้มากก็มีความสุข แถมได้เห็นผู้คน เราก็ได้ช่วยเหลือเขาด้วย อยู่บ้านก็เหงาเปล่าๆนะคะ แท้จริงแล้ว มะลินั้นเป็นถึงลูกท่านพญานาเมือง ผู้มั่งคั่งร่ำรวย แต่เธอนั้นไม่เคยวางอำนาจบาตรใหญ่ หรือเป่าประกาศว่าตนนั้นเป็นลูกผู้ยิ่งใหญ่มาจากที่ใด และร่ำรวยมากแค่ไหน จนกระทั่งวันต่อมา เธอนั้นก็ได้ให้นางบ่าวข้าทาสในเรือน เตรียมผัดหมี่ให้เธอเพื่อไปขายของอีกเช่นเคย รอบนี้ก็ได้มีขอทานคนหนึ่ง เขานั้นนั่งขอเงินอยู่ที่ใต้สะพานที่มะลิกำลังข้ามไปนั้น เธอจึงเห็นระหว่างที่เธอกำลังเดินข้าม ได้มีนักเลงคุมตลาดมาขับไล่ชายขอทานคนดังกล่าว เกกาจริง มานั่งอะไรตรงนี้วะ ไปจากถิ่นของข้าเลยนะเว้ย ขอทาน ทันทีที่เธอเห็นเช่นนั้น เธอจึงรีบเดินเข้าไป หยุดนะ เหตุใดพวกเจ้าจึงทำตัวอันธพาลระรานผู้อื่นเช่นนี้ ยายจึงต้องรังแกคนไม่มีทางสู้ พวกเจ้าเป็นใคร บ้านเจ้าอยู่ที่ใดกัน จึงมาวางอำนาจบาตรใหญ่เช่นนี้ ฮ่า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  แม่หญิงคนงาม เจ้าช่างงามเหลือเกิน ขอให้ข้าได้เชยชม เรือนร่างที่งดงามของเจ้าจะได้หรือไม่ ไม่รู้ซะแล้วว่าพูดอยู่กับใคร ฮ่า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  ก็แม่ค้าหาบเร่คนสวยไงล่ะ ทันทีที่นางมะลิพูดจบคุยกับอันธพาล ระหว่างนั้น คุณหญิงและท่านเจ้าพญาผู้เป็นพ่อกำลังเดินออกมาสำรวจตลาด และก็ดูว่าลูกสาวของตนนั้นขายของเป็นอย่างไร เมื่อระหว่างที่แม่มะลิกับอันธพาลนั้นกำลังสนทนากันอย่างเคร่งเครียด ท่านเจ้าพญาก็เดินเข้ามา แล้วก็ได้พูดขึ้นว่า มีอะไรกัน ลูก เออ เออ แม่หญิง มีอะไรกันเหรอ ไหว้เจ้าค่ะ ท่านเจ้าพญา อันธพาลพวกนี้รังแกคนไม่มีทางสู้ ลุงขอทานผู้นี้น่าสงสารยิ่งนัก ถูกคนพวกนี้รังแก ท่านเจ้าพญาโปรดลงโทษ จัดการไอ้คนพวกนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ไง พวกเจ้า มีสิ่งใดจะแก้ตัวหรือไม่ เออ ท่านเจ้าพญาขอรับ พวกกระผมจะไม่ทำอีกแล้ว และจะไม่มารังควานคนที่ตลาดแห่งนี้อีกแล้วขอรับ งั้นก็ดี จะได้ไม่ต้องถึงขั้นลงโทษกันนะ จงไปเสีย อย่าให้ข้าเห็นพวกเจ้าอีก จงจำหน้าแม่หญิงผู้นี้ไว้ อย่าริอาจมาทำร้ายนาง ไม่เช่นนั้น พวกเจ้าจะต้องมีอันตรายถึงตัวเป็นแน่ ขอรับ ขอรับท่านเจ้าพญา ทันทีที่พูดจบ อันธพาลก็รีบวิ่งหนีไป เพราะกลัวท่านเจ้าพญาผู้นี้ มะลิส่งกระซิบขยิบตาใส่ผู้เป็นพ่อและแม่ของตน ว่าอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าตัวนางนั้นเป็นถึงลูกท่านเจ้าพญาผู้นี้ แต่ลุงขอทานที่เธอช่วยไว้ก็ได้ยินและรับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ว่าแท้จริงนางมะลินั้น คือลูกท่านเจ้าพญาผู้มั่งคั่งผู้นี้นั่นเอง ทันทีที่มะลิหันไปมองชายขอทานคนดังกล่าว เธอจึงหยิบผัดหมี่ให้สองห่อ แล้วก็มอบเงินให้จำนวนหนึ่งแก่ลุงขอทานผู้นี้ ลุงจ๊ะ คุณลุงอยากจะเลิกเป็นขอทานไหมจ๊ะ แล้วหันมาค้าขายจะดีไหม ลุงไม่มีทุนรอนดอกแม่หญิง ลุงก็เป็นแค่คนยากจน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว ลำพังกระท่อมหลังเก่าๆ มันก็ผุพัง เพิ่งโดนพายุพัดเหลือแต่ซากปรักหักพัง ยังดีที่มีที่ให้แอบหลบนอนได้อยู่ ฉันยกของพวกนี้ให้แก่ลุง เพื่อลุงจะนำไปขาย และเอาเงินจำนวนนี้มาไว้ทำทุนดีไหมจ๊ะลุง ลุงจะได้เลิกเป็นขอทานไงจ๊ะ ไม่ดีหรอ เมื่อเธอพูดจบ เธอก็ยกกระจาดที่มีทั้งผัดหมี่พร้อมกับข้าวของด้านในที่สามารถขายได้จำนวนเงินหลายบาท มอบให้แก่ลุงขอทานคนดังกล่าว พร้อมกับเงินทุนอีกจำนวนหนึ่ง แล้วเธอก็เดินกลับบ้าน ระหว่างที่เธอนั้นกำลังเดินกลับอยู่ระหว่างกลางสะพาน ก็ได้พบกับชายผู้หนึ่ง ที่เธอนั้นเคยเก็บกระเป๋าเงินเขาได้ อ้าวแม่หญิง เจ้าเองดอกรือ วันนี้ไม่ได้ขายผัดหมี่ดอกรือ ข้าขายหมดแล้ว ข้าจะกลับบ้านของข้าแล้ว ท่านมีอะไรหรือเปล่า ทันทีที่ระหว่างสองคนพูดคุยกันอยู่ ชายคนดังกล่าวก็หันไปมองลุงขอทาน เห็นเขานั้นกำลังหาบเร่ผัดหมี่อยู่ด้านล่าง จึงพูดในใจอยู่คนเดียว ที่แท้ก็ให้พ่อมาขายของให้นี่เอง หญิงผู้นี้นิสัยไม่ดีเอาเสียเลยนะ ใช้งานพ่อแล้วก็อ้างว่าตนขายหมดแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะแม่หญิง ข้ามีธุระต้องไปต่อ ระหว่างที่ทั้งสองแยกทางกันได้ครู่หนึ่ง ชายคนดังกล่าวที่เธอเก็บกระเป๋าตังค์ได้ เขามีชื่อว่านายรบ จึงเดินไปหาพ่อค้าหาเปร่ที่ตนนั้นได้รับของจากนางมะลิที่มอบให้เมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนลุงจ๊ะ ฉันจะซื้อผัดหมี่สักห่อ ลุงจ๊ะ ทำไมลุงปล่อยให้ลูกสาวใช้งานหนักเช่นนี้ ไม่เห็นนางมาขายของเอง ลุงปล่อยให้ลูกเป็นแบบนี้ นางจะเสียนิสัยเอานะจ๊ะลุง ลูกหรือจ๊ะ ข้าไม่มีลูกสาวที่ไหนหรอก ข้าอาศัยอยู่ตัวคนเดียว อ้าว ลุง แล้วหญิงคนเมื่อกี้นั้นไม่ใช่ลูกลุงหรอกหรือ <laughs> พ่อหนุ่ม เจ้าไม่รู้อะไรเสียแล้ว หญิงผู้คนเมื่อกี้นั้น นางคือผู้มีพระคุณแก่ข้า แม่หญิงนั้นคือลูกท่านเจ้าพญา ไม่ใช่ลูกของข้าซะหน่อย ท่านเข้าใจผิดแล้ว จริงหรือลุง ข้าเข้าใจนางผิดหรือ หลังจากที่นายรบรู้เรื่องทุกอย่างว่านางมะลินั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่ลูกคนยากคนจน แต่เป็นเพียงคนที่ชอบใช้ชีวิตธรรมดา ไม่ชอบโอ้อวด และไม่เคยอวดว่าตนนั้นมั่งมี เขาก็รู้สึกว่าหญิงคนนี้น่าค้นหายิ่งนัก ตนจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ว่ารู้เรื่องราวความจริงหมดแล้ว ที่มะลินั้นเป็นถึงลูกเจ้าพญา ทันทีที่เช้าวันต่อมา นางมะลิจึงได้หาบเร่ออกมาขายของ รอบนี้เธอให้บ่าวเตรียมของให้ เป็นขายข้าวต้มมัดใส่กล้วย เลี้ยงใส่กระจัดเรียบร้อย มีกระด้งวางอยู่ด้านบน หลังจากนั้นเธอจึงรีบหาบมาขาย ระหว่างทางนั้น นายรบก็ได้พบเจอกับเธออีกครั้ง รอบนี้ตนจึงแอบเดินตามไปดู ว่าเป็นจริง ดังที่ลุงคนเมื่อวานบอกหรือไม่ ระหว่างที่เธอเดินไปครู่หนึ่ง เธอก็ได้เห็นหญิงคนหนึ่งแต่งตัวมอมแมม น่าจะเป็นคนเร่ร่อน มะลิจึงหยุดเดิน แล้วหยิบข้าวต้มมัด ให้แก่หญิงเร่ร่อนได้กิน แถมไม่หนำซ้ำ เธอยังแกะข้าวต้มมัดให้กับหญิงคนดังกล่าวอีก นางมะลินั่งคุยกับหญิงเร่ร่อนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเธอก็ได้เอ่ยปากขึ้นว่า น้องสาวจ๊ะ เป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน ใหญ่เจ้าจึงมาเดินเร่ร่อน เป็นผู้คนพเนจรเช่นนี้ ข้าเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ไม่อยู่แล้ว ไม่มีญาติพี่น้องที่ใด จึงมาอาศัยเดินหาขอข้าวเขากินตามตลาดเช่นนี้นะจ๊ะพี่สาว เจ้าอยากมีอาชีพและมีเงินทอง หาด้วยลำแข้งตนเองหรือไม่ อยากสิจ๊ะพี่สาว ท่านมีอะไรจะให้ข้าทำหรือ ข้ายกของพวกนี้ให้แก่เจ้า เจ้าจงนำไปขายเสียเถิด เมื่อขายเสร็จ เจ้าก็ไปที่บ้านของข้า แล้วเจ้าก็ไปลองทำดู ข้าจะให้นางบ่าว สอนเจ้าทุกอย่างเลย พร้อมกับวัตถุดิบ ครั้งแรก ข้าจะมอบทุนให้แก่เจ้า เจ้าสนใจหรือไม่ จริงหรือจ๊ะพี่สาว ข้าขอบน้ำใจ ข้าไม่รู้จะตอบแทนท่านอย่างไร แต่ว่าต่อไป เจ้าอย่าทำแบบนี้อีกนะ เราเป็นหญิง ควรจะอยู่ให้ถูกที่ ให้เป็นที่เป็นทาง และจงหากินด้วยลำแข้ง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา งั้น เจ้าก็รับของพวกนี้ไปเถิด พอตกเย็นเจ้าขายหมด แล้วก็รีบไปที่เรือนของข้านะ อยู่ที่ท่าน้ำอีกฝั่งหนึ่งด้านโน้น เจ้าไปถามดูใครก็ได้ว่า บ้านเจ้าพญาโชติช่วงอยู่ตรงไหน แล้วเจ้าก็ค่อยไปเรียกหาข้า ขอบน้ำใจพี่สาวนะจ๊ะ งั้นข้าจะรีบไปขายของนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ ก่อนที่จะไปขายของ เจ้าจะไปสภาพนี้ไม่ได้หรอกนะ ไปล้างหน้าล้างตาเสียก่อน มือไม้ก็ล้างให้สะอาดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะไปซื้อเครื่องนุ่งห่มให้ชุดใหม่ เจ้านำไปเปลี่ยนซะ จะได้ดูสะอาดสะอ้าน นายรบ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่นางมะลิทำ เป็นจริงดังที่ชายขอทานคนดังกล่าวว่าไว้ เธอนั้นเป็นถึงลูกเจ้าพญาหน้าเมือง แต่เธอเป็นหญิงที่มีจิตใจงดงามยิ่งนัก ชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่ลำบากกว่า โดยที่ไม่เคยโอ้อวด หรือได้ไปเป่าประกาศให้ใครรับรู้ ตนจึงไปสืบสาวราวเรื่อง จนรู้แท้จริงว่า แม่มะลิเป็นบุตรของเจ้าพญาโชติช่วง ซึ่งเป็นมิตรสหายของบิดาตนเอง นายรบจึงขอให้บิดาตนนั้น พาไปที่เรือนของท่านเจ้าพญาโชติช่วง เพราะอยากจะเห็นว่ามะลิอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่ สองวันผ่านไป พ่อของนายรบนั้นก็ได้พาเขาไป อ้าวโกสุม ไปไงมาไงล่ะ เหตุใดวันนี้ถึงมาเรือนข้าได้ ก็ไอ้ลูกชาย เอ้ย ก็ข้าไม่ได้พบปะหน้าเองมานานแสนนานแล้วนี่วะ เพื่อนอยากเอ้ย ก็เลยอยากมาสนทนาด้วย มามาเชิญขึ้นเรือนก่อน มามามาลูกมา มารู้จักกันไว้ ไปไปไปเอาข้าวปลาอาหาร เอาสุรามาให้ข้าไหหนึ่งด้วยนะ ข้าไม่ได้พบปะกับเพื่อนคนนี้มานานแล้ว มะลิเอ้ยมะลิ มาหาพ่อทีลูก พ่อจะแนะนำเพื่อนพ่อให้ลูกได้รู้จัก ค่ะ คุณพ่อ ไหว้เจ้าค่ะคุณอา นี่ท่าน ไหว้พระเถอะหนูมะลิ ว่าแต่รู้จักกับลูกชายอาแล้วเหรอ เปล่าหรอกเจ้าค่ะคุณอา ไม่อยากรู้จักกับชายปากเสียผู้นี้หรอกเจ้าค่ะ มะลิ ทำไมถึงพูดจาน่าเกลียดเช่นนั้นล่ะลูก เพื่อนพ่อนานๆที่จะได้มาเจอกันนะ ขออภัยด้วยค่ะคุณอา ไม่เป็นไรหรอก มะลิอาเข้าใจดี ลูกชายอาคงพูดจาปากเสียใส่หลานเป็นแน่ ตั้งแต่นั้นมาก็ทำให้นายรบหาโอกาสเที่ยวมาบ้านของนางอยู่บ่อยครั้ง จนกลายเป็นว่าจากทั้งคู่ที่ชอบทะเลาะกันแทบทุกวันเมื่อเห็นหน้ากัน ตอนนี้กลายเป็นว่าสนิทสนมกลมเกลียวกันยิ่งนัก ต่อมาทั้งคู่ก็เริ่มไปไหนมาไหนด้วยกัน ทั้งสองได้เดินไปที่ตลาดเพื่อพบปะกับลุงและหญิงเล่ร่อนที่มะลิเคยช่วยไว้ ส่วนรอบนี้มะลิเองนั้นก็หาบเร่อีกเช่นเคย โดยมีชายหนุ่มไปด้วย ทั้งสองขายขนมเทียน โดยให้นางบ่าวก้นครัวทำขนมเทียนให้อีก สองคนจึงแต่งกายมอซอ แล้วก็เดินหาบเร่ ทันใดนั้นเอง ในระหว่างที่สองคนกำลังขายของ อี รอบนี้ขายขนมเทียนหรือ นางหญิงโสโครก เอ๊ะ แม่หญิง เจ้าไม่รู้จักข้า เหตุใดเจ้าจึงว่าข้าเช่นนี้ อุ๊ยตาย รอบนี้มีผัวมาด้วยหรือ ก็คงเป็นผัวจนๆ ไม่ต่างอะไรกันนะสินะ ทันทีที่หญิงคนดังกล่าวกำลังพูดดูถูกเหยียดหยามพวกเขาอยู่นั้น นายรบก็สังเกตใบหน้าของนางผู้นี้ รู้สึกว่าคุ้นตายิ่งนัก จึงได้พูดขึ้น นี่ใช่น้องพลอยหรือเปล่า ลูกลุงหมานใช่ไหม เธอทำหน้าตาเลิกลัก เพราะแท้จริงแล้ว นางพลอยนั้นเป็นลูกสาวของคนสวน ที่เคยมารับจ้างทำสวนให้กับบ้านนายรบ สองถึงสาม ครั้ง เขาจึงจำได้ เพราะตอนนั้นเขาเห็นหน้าตาของนางพลอย เป็นหญิงหน้าตาดี แต่เสียดายแค่ว่านางเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้ยิ่งได้มาเจอกับตัวยิ่งแล้ว ทำให้นายรบรู้สึกว่านางพลอยนั้นเป็นลูกคนยากคนจน เป็นลูกคนสวนคนธรรมดา มีหนำซ้ำยังแกล้งรวยโกหกตบตาผู้อื่น เพื่อให้ใครที่พบเห็นนั้นต้องยกย่องสรรเสริญและให้ผู้คนยำเกรง ผิดต่างจากนางมะลิราวฟ้ากับเหว จึงทำให้นายรบยิ่งเข้าใจนางมะลิมากขึ้น และรู้สึกรักนางมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะเธอนั้นร่ำรวยแค่ไหน แต่ไม่เคยโอ้อวด แถมยังชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เคยดูหมิ่นดูแคลนใคร เมื่อนายรบได้บอกความจริงให้นางมะลิรู้ ว่านางพลอยนั้นเป็นเพียงลูกคนจน เป็นเศรษฐีตัวปลอม ที่แกล้งปลอมตัว ทำเป็นคนร่ำรวย แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงยาจก ลูกคนสวนคนไร่ปกติทั่วไป และชอบเที่ยวขอเงินพ่อแม่ ออกมาใช้ตามอำเภอใจไปวันๆก็เท่านั้น เมื่อมะลิได้รับรู้ความจริง เธอจึงพูดขึ้นว่า น่าสงสารจริงเชียว ฉันไม่ถือโทษเอาความเธอดอก เธอกลับไปช่วยพ่อแม่ทำงานเสีย แล้วหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง เอาเงินพ่อแม่มาใช้จนอายุป่านนี้แล้ว ยังไม่รู้จักหาเงินด้วยตัวเองอีกนะเจ้า จะให้พ่อแม่เลี้ยงดูไปจนแก่จนเฒ่าจนตายหรือไง กลับบ้านไปขอโทษพ่อแม่เจ้าเสีย ก่อนที่เจ้านั้นจะไม่มีพ่อแม่ให้ได้อยู่เห็นหน้า และอย่ามาดูถูกคนยากคนจนเหมือนดังนี้อีก เพราะเช่นนั้นก็เหมือนกับว่าเจ้าดูถูกตนเองนั่นแหละ ไปเถิดนะ ข้าไม่ถือโทษเจ้า ไม่เอาความเจ้าดอก นางพลอยขายหน้าอับอายคนทั้งตลาด เธอถูกมองด้วยสายตา แบบที่เธอเคยมองผู้อื่นอย่างไรอย่างนั้น นางพลอยเธอเคยใช้สายตามองดูถูกผู้อื่น แถมยังพูดเหยียดหยามคนยากคนจน ทั้งๆที่ชีวิตที่แท้จริงแล้ว ตนเองก็ยากจนข้นแค้น ไม่ต่างอะไรกับคนพวกนี้เลย ตั้งแต่บัดนั้น เธอก็อับอายขายหน้า จนไม่กล้าออกมาเดินตลาดให้ใครได้พบเห็นอีกต่อไป ส่วนนางมะลิกับนายลบ ทั้งสองในที่สุดก็ได้แต่งงานออกเรือน อยู่เป็นผัวเมียกัน ใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่าย ทั้งคู่ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่หากถ้าทั้งสองนั้นได้พบเจอกับคนที่ยากจนลำบากแล้ว ดูแล้วพอที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ทั้งสองก็จะมอบอาชีพให้แก่ผู้คนอีกต่อๆไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ